วางไว้ข้างล่างเดี๋ยวแม่หิ้วเข้าไปลูก
โอ้ย ส่งไหนอ่ะ
อย่าลืมไข่ได้เด้อ ไป ยกเฉยๆไม่ต้องกดอะไร มาโอมา
อ้าว
ถ่ายแม่นิดเดียวนิดเดียว้มา
โอ คุณอุเล่มาเป็นพระเอกหน่อย
เรียบร้อยนะคะโอเค
ขอบคุณมาก
ก่อนได้เด้อ
เออครับครับครับ
ไปไป
ไปไหนก็มีแต่เขาแหละดูแล
กินก๋วยเตี๋ยวก่อนได้เด้อ
ดีมากดีมากคุณอุเล่ดีมาก
แล้วแล้วพะโล้นะมันมันเจ้าใหม่มันเจ้าเก่ามันมีขายไหมไอ้คันมีแซ่บกระบอกเด้อ ปิดโตมาแล้วใช่ไหมลูก
เอาละครับ
ไปไปเลย อ่าค่าทางด่วนเท่าไหร่
อะไรครับแม่
ฮะ
หมอป่ะนะ
ฮะ
ขาดยี่สิบบาทนั่นนะเดี๋ยวเอาไปแบงค์ยี่สิบ
อ๋อเดี๋ยวแม่มีอยู่เดี๋ยวให้
พ่ออยู่หาหมอหาหาเรื่องเงิน